องค์ใดพระสัมพุทธวิสุทธิ์ ผุดผ่องใส ตัด
วันนี้เราจะพาไปชมเจดีย์งามสง่าเก้าชั้น ขอพรองค์พระโพธิสัตว์กวนอิมที่ใหญ่ที่สุดในเมืองไทย ณ วัดห้วยปลากั้ง ซึ่งเป็นวัดหนึ่งที่มีความสวยงามไม่แพ้วัดอื่นๆในจังหวัดเชียงราย ด้วยจุดเด่นคือ พบโชคธรรมเจดีย์ เจดีย์ที่สูงถึงเก้าชั้น ทรงแหลม ศิลปะแบบจีนผสม PALANLA เคียงคู่กับพระอุโบสถสีขาวงามวิจิตร และองค์พระโพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิมขนาดที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ที่ตั้งประดิษฐานเด่นตระหง่านบนเนินเขา บวกกับทัศนียภาพของเทือกเขาที่รายล้อมแสนงดงาม ชวนให้นึกว่าวัดแห่งนี้คือเมืองจำลองของสวรรค์ ที่มีความสวยงามทั้งในเวลากลางวันและในยามค่ำคืน วัดห้วยปลากั้ง ตั้งอยู่ตำบลริมกก อำเภอเมือง จังหวัดเชียงราย อยู่ห่างจากตัวเมืองเชียงรายประมาณ แปด กิโลเมตรค่ะ วัดแห่งนี้เริ่มก่อตั้งในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เพื่อเป็นสำนักสงฆ์ จนกระทั่งปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ที่พระอาจารย์พบโชคติสะวังโส ได้เดินทางมาปฏิบัติธรรม และเริ่มมีการสร้างสิ่งต่างๆ รวมถึงพบโชคธรรมเจดีย์ ซึ่งใช้เวลาในการก่อสร้างราว เก้าร้อยเก้าสิบเก้า วันค่ะ ต่อมาสำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติ ได้มีประกาศแต่งตั้งให้เป็นวัด โดยมีชื่อว่า วัดห้วยปลากั้ง เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ปัจจุบัน วัดห้วยปลากั้ง ถือเป็นวัดที่สำคัญแห่งหนึ่งของจังหวัดเชียงรายค่ะ ซึ่งมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ต่างเดินทางมานมัสการและปฏิบัติธรรมเป็นจำนวนมาก และว่ากันว่าใครที่ได้มาเยือนวัดแห่งนี้ จะรู้สึกราวกับได้ขึ้นสวรรค์ เพราะด้วยความสงบ งดงามอลังการ ท่ามกลางธรรมชาติของขุนเขาและสายหมอก ก็ยากที่จะปฏิเสธคำกล่าวนี้ไปได้จริงๆค่ะ หนึ่งในจุดสำคัญของวัดห้วยปลากั้งก็คือ พบโชคธรรมเจดีย์ เป็นเจดีย์ที่มีความสูงถึง เก้า ชั้น ทรงแหลม ศิลปะแบบจีนผสม PALANLA และมีเจดีย์เล็กจำนวน สิบสอง องค์ล้อมรอบ สร้างขึ้นตามนิมิตของพระอาจารย์พบโชค ที่นิมิตเห็นบนเนินเขาแห่งนี้ ภายในพบโชคธรรมเจดีย์ ตกแต่งอย่างงดงาม เมื่อก้าวเข้ามาสู่บริเวณชั้นหนึ่ง ก็จะพบกับเจ้าแม่กวนอิมปางประทานพรขนาดใหญ่ ที่มีความกว้าง เจ็ด เมตร สูง เจ็ด เมตร พุทธลักษณะงดงาม แกะสลักด้วยไม้จันหอม ที่นำมาจากประเทศจีน อินเดีย และพม่าค่ะ ซึ่งเจ้าแม่กวนอิมองค์นี้ใช้เวลาแกะสลักนานถึง หนึ่งร้อยแปด วันเลยทีเดียว ส่วนชั้นสองไปจนถึงชั้นเก้า ในแต่ละชั้นนั้นก็จะประดิษฐานองค์เจ้าแม่กวนอิม และพระพุทธรูปปางต่างๆ รวมถึงรูปหล่อพระเกจิที่มีชื่อเสียง อันเป็นที่เคารพศรัทธาของผู้คนให้ได้กราบไหว้ เพื่อความเป็นสิริมงคลด้วยค่ะ ถัดจากพบโชคธรรมเจดีย์คือ พระอุโบสถสีขาวทั้งหลัง ที่มีความวิจิตรงดงามมากๆ ทางขึ้นเป็นบันไดนาคปูนปั้นที่มีความประณีตสวยงาม ตลอดจนลวดลายการแกะสลักที่ประดับอยู่ตามจุดต่างๆ ให้ได้หยุดชมความงามเป็นระยะระยะ ซึ่งภายในพระอุโบสถจะประดิษฐานพระประธานสีขาวองค์ใหญ่ รอบๆผนังก็ตกแต่งด้วยลวดลายปูนปั้นโทนสีขาวเป็นหลักเช่นกันค่ะ ณ บริเวณเนินเขาใกล้ๆกันกับพระอุโบสถ มีอีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญของวัดแห่งนี้ นั่นก็คือ องค์พระโพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิมปางพบโชค ถือเป็นองค์พระโพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิมขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ที่มีความสูงถึง เจ็ดสิบเก้า เมตรค่ะ โดยบริเวณรอบๆองค์พระโพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิม จะโอบล้อมไปด้วยกำแพงอิฐขนาดใหญ่ สร้างจำลองมาจากกำแพงเมืองจีน พร้อมตัวอักษรเขียนว่ากำแพงเมืองไทย ให้บรรยากาศแบบจีนๆ สอดรับกับพระโพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิมองค์สีขาว และบันไดทางขึ้นที่แกะสลักเป็นรูปมังกรสีขาวงามสง่า เชื่อกันว่า หากใครมาขอพรองค์พระโพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิมปางพบโชค เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ การเงิน การงาน ก็จะสมปรารถนาค่ะ นอกจากนี้ ภายในองค์พระโพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิมที่มีความสูง เจ็ดสิบเก้า เมตร ก็ยังมีลิฟต์เพื่อให้นักท่องเที่ยว สามารถขึ้นไปชมวิวทิวทัศน์ที่สวยงามของเมืองเชียงรายในมุมสูง จากบริเวณด้านบนจุดชมวิวได้ด้วยนะคะ ซึ่งบริเวณด้านนอกลิฟต์ก็ตกแต่งอย่างงดงาม ตามผนังและเพดานเต็มไปด้วยลวดลายปูนปั้นสีขาวสะอาดตา แสดงเรื่องราวเกี่ยวกับเจ้าแม่กวนอิมในปางต่างๆ รวมถึงเทพเจ้าศักดิ์สิทธิ์ของจีน และสัตว์ในตำนาน ให้ได้เดินชมอย่างเพลิดเพลินเลยค่ะ วัดห้วยปลากั้ง เปิดให้เข้าชมและสักการะได้ทุกวัน ตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาจนถึง สิบแปดนาฬิกา เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งวัดที่มีบรรยากาศสวยงามทั้งภายนอกและภายใน ทั้งในเวลากลางวันและกลางคืน หากใครไปเที่ยวเชียงรายก็ไม่ควรที่จะพลาดนะคะ ติดตามผลงานของPALANLAได้ทุกช่องทางที่ YouTube Facebook และเว็บไซต์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ